สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้ด้านหน้าติดถนน4เลนหมายเลข 3049 ความยาวขนานตามถนนประมาณ 68 เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งทางซ้ายคือฝั่งทางด้านนี้ ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ ติดคลองน้ำติดลำธาร ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ ยาวไปถึงด้านหลังอ้อมมาทางด้านข้างฝั่งทางขวา ความยาวประมาณ 300 เมตรเลยนะครับ ติดลำธารประมาณ 300 เมตร คลองแห่งนี้เป็นคลองที่เชื่อมมาจาก คลองมะเดื่อนะครับ ถ้าหากคลองมะเดื่อมีการสร้างเขื่อนขึ้นมา คลองน้ำคลองนี้ก็จะเป็น คลองน้ำที่น้ำไม่แห้งเหมือนกับแก่งสามชั้นเลยนะครับ เป็นลำธารที่มีน้ำไหลอยู่ตลอดเวลานะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสาร 7 ไร่ 1 งาน 93 ตารางวา ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ โฉนดพร้อมโอนนะครับ อยู่ไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยว น้ำตกนางรอง น้ำตกสาลิกา อุทยานวังตะไคร้และเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ จากแปลงที่ดินของเราไปเขื่อนขุนด่านก็ประมาณ 4.8 กิโล ตลาดนครนายก 16 กิโล โรงพยาบาลจังหวัดนครนายก 17 กิโล วัดหลวงพ่อปากแดง 11 กิโล ส่วนฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับประมาณ 91 กิโล อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากได้ที่ดินจังหวัดนครนายกอยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร ติดคลองน้ำติดลำธารติดถนนสี่เลน ขอแนะนำที่ดินแปลงนี้นะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนู้นก็จะเป็นรีสอร์ทของเพื่อนบ้านนะครับ เป็นรีสอร์ทใหญ่เลยนะครับ เราจะพาท่านผู้ชม เดินชมภายในแปลงที่ดิน ตามแนวลำธารไปนะครับ ส่วนพื้นที่ด้านในของแปลงที่ดินเป็นสวนผลไม้ ก็จะมีมะยงชิด มะม่วง กระท้อน มังคุด ไม้ประดับ ไม้ดอก เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็มีมะขามด้วยนะครับ เป็นไม้ยืนต้นอีกหลายชนิดเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ฝายกั้นน้ำไว้ชะลอน้ำช่วงหน้าฝนนะครับ บริเวณพื้นที่ แนวลำธารแนวคลองก็จะมีหญ้าขึ้น รกพอสมควรเลยนะครับ ที่แปลงนี้สมัยก่อนเป็นลานกางเต็นท์นะครับ ตอนนี้ท่านเจ้าของ ที่ดินท่านไม่ได้ทำต่อนะครับ ท่านต้องการที่อยากจะขายที่ดินแปลงนี้ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงใหญ่เลยนะครับ มีที่ดินกว่า 20 กว่าไร่ แต่ท่านเจ้าของแปลงที่ดินท่านแบ่งขาย อยู่ที่ 7 ไร่กว่าๆนะครับ 7 ไร่ 1 งาน 93 ตารางวานะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถที่จะเข้าชมพื้นที่ได้ทุกวันนะครับ เป็นพื้นที่ราบเรียบไม่ต้องถมเลยนะครับ สามารถที่จะทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะครับ หรือท่านที่จะเข้ามาทำเป็นลานกางเต็นท์ก็สามารถที่จะทำลานกางเต็นท์ได้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะมากสำหรับที่จะทำธุรกิจได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะด้านหน้าติดถนน4 เลน อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอีกหลายแห่งนะครับ แนวคลองน้ำแนวลำธารนะครับ เป็นลำธารขนาดใหญ่ ทางด้านหน้าก็จะเป็นฝายทดน้ำ ฝายชะลอน้ำนะครับ ส่วนบ้านหลังที่เราเห็นอยู่ฝั่งทางด้านโน้นเป็นบ้านของเจ้าของที่ดินนะครับ ฝั่งทางด้านโน้นท่านก็จะไม่ขาย ท่านจะขายฝั่งทางด้านนี้นะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝน น้ำในลำธารแห่งนี้ก็จะเยอะมากเลยนะครับ น้ำก็จะเย็นใส น่าลงเล่นมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำขึ้นไปถึงด้านบนประมาณ 80 เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยเลยนะครับ ติดคลองน้ำติดลำธารยาว 300 เมตร ถ้าหากคลองมะเดื่อสร้างเป็นเขื่อนนะครับ ลำธารแห่งนี้ก็จะมีน้ำตลอดทั้งปี รับรองว่ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเป็นประจำอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ด้านข้างฝั่งทางขวา ก็จะมีห้องน้ำไว้สำหรับนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์สมัยก่อนนะครับ ก็จะมีมะขาม มีมังคุด มีมะยงชิด มีกล้วย ต้นสวยๆงามๆ ซึ่งให้ผลผลิตแล้วทุกต้นนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับออกดอกอย่างสวยงาม ส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็จะติดคลองน้ำ เป็นคลองน้ำใหญ่ที่เชื่อมมาจากด้านหลังนะครับ 80 เมตร ความยาวจากด้านหลังขึ้นมา ตอนนี้เป็นช่วงฤดูแล้งน้ำก็จะไม่มีนะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนลำธารแห่งนี้ก็จะมีน้ำเยอะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 เรียกเบอร์นะครับ 0887902134 หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ชมเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ